สวัสดีค่ะ Yui in Lund ค่ะ วันนี้จะมาเก็บเห็ดร่มนะคะ นั่นไงนั่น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 นี่ โอ้ยนี่นี่นี่เอาปะ เนี่ยกำลังตูม เห็นไหมคะ แล้วอันนี้บานแล้ว บานหน่อยเดียวแต่อันนี้กำลังกินเห็ดร่มนะคะ จะเป็นแบบนี้แล้วเขาบอกว่าเนี่ย ลายบนหมวกก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ที่มันจะเป็นสะเก็ดดำๆเขาบอกว่าถ้าเอามือสะกิดเบาๆหรือเงี้ยมันจะหลุดง่ายนะคะ เห็ดที่กินได้อะเนี่ยมันจะหลุดง่าย แบบนี้ แล้วก็ขาลายๆนี่นี่นี่ถอนมาเลยถอนมาเลยไม่ตัด ดึงมาทั้งหมดเลย แล้วก็เช็คสภาพให้ครบ <laughs> ขาหักนี่นะคะขามันจะลายๆแบบนี้ พี่โชว์หน่อย อันนั้น ขาลายๆแบบนี้นะคะ นี่ ลายๆ เป็นหยักๆแบบนี้ นี่อีกดอกหนึ่ง จัดการเลยดึงออกมาเลยค่ะ
หักอีกแล้ว
เอาหัก โชว์ ขอโชว์หมวกข้างล่างหน่อย มันจะเป็นแบบนี้นะ นี่มีนี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่นะคะใต้หมวกพี่เจี๊ยบนี่อีกดอกหนึ่ง นี่ไงเนี่ย กกไม้ ที่พี่ชอบอ่ะ ละอ่อน พี่ดึงข้างล่าง เอามันขึ้นมา แบบนี้ ตัดขาเลย เท่าไหร่ละ ดอกที่3เนาะ นี่นะคะ หลายเลย พี่จะเอาแบบไหน นี่ แบบนี้ที่พี่ชอบ มากี่ดอก เดี๋ยว
เป็นฝูง
ซึมก่อน นับสิ 1 2 3 4 5 6
1 2 3 4 5 6
นี่อีกดอกหนึ่ง
ไหน 7 8
8 ดอก หูเยอะมาก ซึมใกล้ๆ ดูขาลายไหมอันนี้ไม่ต้องเอา
โอ้นี่สวย
มันเล็กเกินไม่ต้องเอา เพราะว่าดูว่ามันใช่หรือเปล่านะ ต้องดูให้ใช่นะ เพราะว่าถ้าเป็นเห็ดพิษแล้วมันแย่นะ มันจะคล้ายๆกัน มาเลย อ่อนดี พี่เจี๊ยบจะไปทำอะไรนะ ผัดเหรอ
ทอดกรอบ
เรียงเรียงเรียง เรียงตามลำดับความสูง นี่อีก ถอนออกมาก่อน
โห ขา แม่เจ้าเว้ย
เยอะมากอ่ะ วันนี้พี่เจี๊ยบนึกอยากกินนะ <laughs> นี่ โหแบบเยอะมากเว้ย
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ก็ใช่
นี่ก็ใช่ แต่มันเล็กเกินไปนะคะ จริงๆไม่แนะนำให้เก็บหรอกถ้าเล็กเกินไปอ่ะ พอมันโตขึ้นมาแล้วเงี้ย เราจะเช็คได้ก็คือขามันจะเป็นลายๆเงี้ย อยากเอาตัดขาเลย แล้วก็ใส่ตะกร้า ตอนนี้พี่เขาก็กำลังตัดขาอยู่นะคะ
อันนี้ไม่ค่อยสวยขาไม่สวย
ตัดแบบนั้นแหละ ตัดแบบสูงเลยอ่ะ สูงให้ถึงรอยหยัก เพราะว่าต่ำกว่านั้นเห็นเขาว่ามันเหนียว อันนี้ไม่แนะนำไม่เอาแล้วกันไว้ ถึงแม้ว่ามันจะใช่ใกล้เคียงก็ เพื่อความสบายใจ
เออมีดแล้วกินนะโอ้สวยในตะกร้านี่ใส่ตะกร้านี่
ดีกว่า เห็ดร่มได้กี่ดอกละ ลองเอาอันที่ตุมๆมาใส่ด้วยกันให้หมดโอ้ยพี่จะไปแจกปักใจกันดอกไม้ได้เลย
ก็จะบานดีนะ
เพราะวันนั้นพี่ก็เอาไปใส่ใจกันไงแล้วมันก็บานออกไปหน่อยนึง เพราะนั้นที่พี่เอาไปแล้วพี่ไม่ได้ผัดอะจำได้ปะที่เราเก็บกันข้างทางอะ
อืม
ไปต่อค่ะไปพี่เจี๊ยบไปนี่อุ้ยนี่อีกเหรอเมื่อกี้หนูไม่เห็นนะเนี่ยตรงเนี้ย
ตามต่อ อืม พอเห็นพี่เห็น นี่มันเท่าไปวะ
ไม่ได้เท่าเท่าคือมันต้องบานแล้ว โชว์ขอวางบนมอสสวยๆ
แล้วไปเก็บพวกนั้นมาอีก
แล้วก็อันนี้อีกนะคะไม่ต้องหรอก
นี่มันขาแตกมาเอา
นับสิพี่เจี๊ยบมีกี่ดอก
1 2 3 4 5 6 7 8
นี่นะคะสวยมาก
สงสัยไม่ออก 88นี่ไงเลยบางวัน
สวยมากอ้าวได้เป็นหวยอีกนะครับพี่น้อง
ออกไปแล้วซื้อไม่ทันแล้ว
เฮ้ยนี่สวยมากอะ
เออ
สวยมาก
อ่ะไปเรียง
โอ้โห โอ้โหแบบสุดยอดมากนะคะเห็ดร่มสวยๆ พี่เจี๊ยบจับล่างๆหน่อย ลายมันจะได้ยังอยู่เวลาไปถ่ายรูปแล้วมันจะสวย
เอาไหมเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง ขามันเห็นลายชัดยังอ่ะ ถ้ายังไม่ชัดเอาไว้ก่อน เพื่อความชัวร์หน่อย
เอาไปตั้งนะ
มา
นี่
ดอกนะคะ เห็ดร่มเห็นเลยค่ะลายๆดึงเลยค่ะเดี๋ยวไปรวมกันกบด้วยพี่กบหลุมด้วย โอเคไปอีกทางนู้น นู่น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 กลางแดดอันนี้กำลังสวยกำลังน่ากินเยอะจังวะปีนี้ถือว่าน้อยนะปีโน้นน่ะที่หนูเล่าอ่ะมันเยอะกว่านี้ไง
บอกว่าทำไมมัน นี่แห้งมาก
แล้วก็ ตอนล่าสุดพี่ไม่กินไงหนูก็เลยไม่ได้เรียกอะไรนู่นอีกเห็นปะ
นี่อีก
นี่นะคะ สองดอก สวยมากอุ้ยอันนี้สวยมาก พี่เจี๊ยบยกแล้วก็ถ่ายรูป โอ้ยดูดีๆดูดีๆสวยสวย
อู้แต่นี่สวยมากเลยว่ะ
นี่นะคะเห็ดร่มค่ะเห็ดร่ม
เออขาอย่างงี้ข้างชั่วหน่อยอันนี้ก็น่าเอาว่าดอกตูม
อันนั้นอย่าเพิ่งปล่อยมัน เดี๋ยวเรามาวันหน้ามันก็โตอีกแหละ
อันนี้ไม่ใช่เกาะกันอีกแล้วเหรอเนี่ยเอง
ติดเหรอ
เจอเห็ดแฝด
มันขึ้นเป็นคู่
ติด
ติดยา
ติดราก
<laughs> อ๋อติดยาหักเลย
หมักเห็นไหมนะ มันติด
นี่นะคะจะเป็นลักษณะเนื้อข้างในของมัน มันจะเป็นกลวงๆข้างในแบบเนี้ย ขามัน อันนี้ขาอ่อนนะกินได้อยู่
ขานี่
โอ้ยเยอะมาก เอาไปรวมกันรวมกัน
หักไปเลย หักแล้ว
ถ่ายรูปพร้อมกัน อีกรอบหนึ่ง เต็มไม้เต็มมือ ไปนะคะ ตามพี่เจี๊ยบไปเอาไปรวมกัน มีอีกไหม จริงๆมันไปถึงเวิ้งนู้นนะต้องดูดีๆหนู พี่เจี๊ยบบอกพอแล้วกี่ดอกไปดูกัน วันนี้เขานึกอยากกินนะคะ <laughs> ไปดูกันอุ้ยนี่นะคะ
ดู
เก็บมาแล้วทั้งหมดมีกี่ดอกพี่เจี๊ยบนับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27
27 ดอก จริงๆก็จะเป็น28 29 30ประมาณ30 ดอกนะคะ มันมีดอกเล็กๆที่เราไม่ได้เก็บมา แล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็ดร่มค่ะ เห็ดร่ม ให้ดูขา เดี๋ยวให้ดูก่อน ตอนเล็กๆมันก็จะประมาณแบบนี้นะคะ แล้วพอโตมาก็จะเป็นประมาณแบบนี้ แล้วก็พอโตขึ้นมาอีกก็จะเป็นอันนี้ค่ะ ก็จะโตขึ้นมาอีก แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะบานออกเป็นอันนี้นะคะ
นี่ไง
ก็จะบานเป็นอันนี้ อันนี้กำลังกิน มันกำลังเพิ่งเริ่มบานแล้วก็ตรงส่วนขอบมันจะโค้งๆอยู่
ส่วนแบบนี้
ถ้ามันคือหงายขึ้นแบบเนี้ย แล้วข้างล่างมันเป็นออกสีเทาๆแล้วอะค่ะ สีเขาเรียกอะไร สีแบบครีมๆ แล้วอันนี้คือแก่ไปนะคะ ครีมแบบนี้แก่ไป แต่อันนี้ก็คือจะเห็นสัดส่วนที่ชัดเจน แล้วก็จะมีวงแหวนตรงนี้เลื่อนขึ้นลงได้ ถ้าเราจับดีๆอะ เนี่ย วงแหวนตรงนี้มันเลื่อนขึ้นลงได้ พี่เจี๊ยบลองจับ เห็นปะมันเลื่อนขึ้นลงได้ เห็นปะแล้วมันจะนุ่มๆแล้วก็ขาลายๆแบบนี้แหละ คือลักษณะของมัน แล้วเขาก็บอกว่าไอ้เกล็ดตรงเนี้ย ถ้าเราแค่เอามีดเกี่ยๆ พี่เจี๊ยบลองมีดเกี่ยๆดิ สะกิดเบาๆ มันก็จะหลุด เห็นปะแล้วก็สะกิดเบาๆ มันก็จะหลุด แต่ถ้าเป็นเห็ดชนิดอื่นอ่ะ มันต้องลอกทั้งที่เห็ดที่กินไม่ได้ มันต้องลอกแบบจริงๆจังๆ แบบลอกหนังออกมาเลยมันถึงจะหลุด อันนี้คือวิธีสังเกตนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวจะจัดการตัดแล้วก็เอากลับบ้าน ใส่ตะกร้าเลย มีตะกร้าเล็กตะกร้าใหญ่กันนะคะ สวยงาม อันนี้เดี๋ยวย้ายใส่นี้ไปก่อน จะได้มีที่ เผื่อ อันสั้นๆพี่ก็ใส่ฝั่งนี้แล้วกัน แล้วก็อันยาวๆก็ใส่ฝั่งนึง ได้ไหม หรือว่าแยกถือไปต่างหากแล้วกันนะ <laughs> ถ้าทางจะไม่พอ ก็จะตัดขาสูงนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้า มันต่ำๆอย่างเงี้ยมันก็จะเหนียว แต่ก็ไม่ต้องสูงไป พอเริ่มแบบเป็นแตกลายพอดีอ่ะ ก็ตัดได้เลย อย่างเงี้ย พอมันเริ่มเห็นปะ มันเริ่มเป็นแตกลายอ่ะ ก็ตัดได้เลย ตรงนี้มันยังไม่มีลายใช่ไหมพอเริ่มแตกลายก็ตัดได้เลย
อันอ่อนมันก็นิ่มอยู่อันแก่มันก็แข็งตรงนี้
ถ้าดอกบานแล้วขามันจะแข็งไง นี่นะคะเห็ดร่ม สวยๆกลิ้งกระเทเล่ไปทางนู้นดอกนึง
โหสุดยอดเลยว่ะ เอามาใส่รวมกันใช่ไหมพี่
นี่นะคะทั้งหมด จริงๆอ่ะย้ายใส่รวมกันเลยจะไปง่ายกว่าแล้ว อันนี้ก็ถือไปเอา เนี่ยตรงนั้นน่ะเราวางตั้งได้ โอ้ย สะใจมากอ่ะเห็ดร่ม ให้พี่เจ๊เพิ่งเอาวางนี่นะคะ ทั้งหมดเห็ดร่มประมาณเท่าไหร่30 ดอกนะเมื่อกี้นี้ที่นับกัน เดี๋ยวจะผ่าให้ดูข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะผ่า ดอก อันนี้อันนึงแล้วก็อันนี้สักอันนึงให้ดูค่ะว่าจะเป็นยังไง อันนี้ถ้าดูขานะคะ ขาอันอ่อนที่ตัดมาตรงนี้มันก็จะเป็นรูแบบนี้เนาะแล้วก็มีเยื่อขาวๆข้างในเห็นไหมคะ นี่ แล้วก็ถ้าเป็นดอกนี้ก็เหมือนกันมันก็จะเป็นรูเหมือนกัน ตรงกลางแล้วก็มีเยื่อขาวๆ แบบนี้นะคะ จะเป็นเนื้อของขาเห็ด แล้วก็อันนี้เป็นวงแหวนอีกอันหนึ่งมันจะเลื่อนขึ้นลงได้เห็นไหมมันจะฟรีนะคะ เราตอนนี้เรามือเดียวเราไม่ถนัดเนาะ โอเคเดี๋ยวจะเลื่อนให้ดู นี่ เห็นไหมคะมันจะขึ้นตามมือมาแล้วเราจะให้พี่เจี๊ยบผ่าให้ดูนะคะ อันนั้น ผ่านั้นด้วยก็ได้ นี่นะคะ อันนี้ดอกที่เริ่มบานแล้ว ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ขาพอผ่าออกมา แล้วก็ที่ลองผ่าหมวกได้เห็นครีบ แล้วนี่ก็จะเป็นส่วนครีบนะคะ อันนี้ยังกินได้อยู่ ดูสังเกตดูครีบยังออก ขาวๆอยู่นะคะ แต่ถ้าอีกนิดเดียวมันก็จะเป็นสีครีมแล้ว อันนี้ก็คือมันแก่แล้ว ก็มาดูดอกอ่อนนะคะ ว่าผ่าแล้วจะเป็นยังไง นี่นะคะผ่าแล้วก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะเป็นเนื้อขาวๆแล้วมันก็จะเป็นเหมือนร่องนะคะ ตรงนี้ร่องตรงกลางเห็นไหมเอ่ย แบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าให้เทียบกับแบบนี้ อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายดอกที่พร้อมจะบานให้ดูนะคะไอ้ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้มันก็จะกลายเป็นวงแหวนเห็นไหมนี่เห็นไหมคะ ก็จะกลายเป็นวงแหวน นี่ค่ะ อันนี้คือดอกที่กำลังกินกำลังอ่อนเลย นี่นะคะ ให้ดูดอกเมื่อกี้นี้ นะจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ตรงเนี้ย ที่มันเป็นเยื่อเห็นไหมตรงนี้ที่เป็นเยื่อมันก็จะกลาย ถ้าหลุดออกมันก็จะกลายเป็นวงแหวน ตรงเนี้ย พอมันบานปุ๊บมันก็จะหลุดออกมันก็จะกลายเป็นวงแหวนเหมือนที่ดอกเมื่อกี้นี้ที่หมุนอยู่นะคะ โอเคก็ให้ดูหลายๆสเต็ปแล้วนะคะ อันนี้ดอกกำลังเริ่มบาน ดอกอ่อน แล้วก็ดอกที่บานแล้ว โอเคค่ะ ภารกิจเก็บเห็ดร่มก็เสร็จลงแล้วได้ประมาณ 30 ดอกนะคะ นับคร่าวๆเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวก็จะเดินกลับบ้านกันแล้วค่ะ วันนี้มาเก็บเห็ดเนาะ แล้วก็มาเจอเห็ดร่มเยอะก็เลยเอาเห็ดร่มกลับบ้านไปด้วยค่ะ โอ้ยคันยุหันนะคะ <gasps> ขาใหญ่มาก โอ้ย
ก็บอกให้ขึ้นมา
ดูดีๆ หนูเคยได้ในนี้ไง หนูก็เลยขึ้นมา คันยุหันค่ะ
กูได้แกงเห็ดแล้วเว้ยวันเนี้ย
งามงามดอกแรก ไม่ใช่ดอกแรกสิ เคยได้ก่อนหน้านี้แล้ว โอ้ยสวยมากอ่ะ ก็สำเร็จแล้วนะคะ ภารกิจในการเก็บเห็ดวันนี้ค่ะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้ได้เห็ดร่มเท่านี้ แล้วก็อันนี้เป็นคันตะเลนที่เราเก็บได้วันนี้นะคะ อันนี้เราเลือกมาเฉพาะดอกใหญ่ๆ แล้วก็ได้คันยูหันดอกนึงค่ะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ จาก Yui in Lund ประเทศสวีเดนค่ะ สวัสดีค่ะ